พวกเรากบ
เรียน
หลาม
วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Slide House Tumble นะทุกคนครับ
เย
โอ้ยโอ้ยไหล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 โอ้ย
้
โอ้ยไหลไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไหล
เฮ้ยเจ้ากบ
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็น
จับมือฉันไว้
เฮ้ยกลับมา
เฮ้ย เป็นแบบที่เขาจะให้เราสไลด์บ้านไปนะทุกคนครับแล้วเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะโดยที่ตอนสไลด์ไปเนี่ยบ้านมันก็จะกระแทกนู่นกระแทกนั่นกระแทกนี่
โอ้โห
โอ้ย
เอาง่ายคือเราต้องใช้ดวงในการเอาชีวิตรอดนะทุกคนครับใครที่ไปถึงเส้นชัยคือจะเทพมากเลยไง
เอ้ย
อะไรจะขี้โม้อะไรเฮ้พูดมาเลย
เออ
ฉันแค่ส่งเสียงตื่นเต้นเฉยๆเว้ย
และนี่นะทุกคนครับตรงนี้ก็จะมีบ้านให้เรานะนี่บ้านราคาสีแดงตรงนี้แล้วก็มีเป็นรถสีเขียวตรงนี้นี่จะเป็นบ้านเริ่มต้นที่จะให้เราใช้นะครับผมเราสามารถใช้ได้ทุกบ้านเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
เรามาลองเก้าอี้นี้กันดีกว่าทุกคนครับมาดูซิว่าเราจะมีชีวิตรอดไหมไปเอากันเลยดีกว่าให้พวกนายเอาไปก่อนไหมเอ๊ะ
อ่ะ
เออ
นี่
มันขึ้นในทีละคนใช่ไหมโอเคแล้วเอเลี่ยนก็ไปเลยนะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
อืม อ้าวอ่ะเฮ้
อ้าวเฮ้ยเอเลี่ยน
ยรอฉันด้วย อ่า
ฉันว่าเอเลี่ยนตายอย่างเหงาๆแน่เลยเจ้ากบ
ต่อไปตานายและฉลามไปเลย
อวยพรฉันด้วยนะเว้ย
ขอให้ตายเร็วๆ
เฮ้ยเออ bye bye
ไว้เจอกันนะจงมีชีวิตรอด
อ่า
<laughs> เสียแบบนี้ เฮ้ยเดี๋ยวฉันขอลองดูบ้างนะ
เฮ้ย
ขอให้โชคดีนะเออ
โอ้โหฉันมาได้แค่แป๊บเดียวก็เก้าอี้พังแล้วเนี่ย
ไม่นะเดี๋ยวขอลองดูซิมันจะเป็นไงทุกคนครับด้านหน้าเรานะมาดูกันเลย
โอ้โห เฮ้
โอ้โหคอสูงเลยเฮ้ย
ย
โอ้โหเนินแมนหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยสภาพไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือความเป็นเก้าอี้แล้วตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหหัวล้านเลยนี่
นายเตรียมตัวกลายเป็นฝุ่นได้เลยอ้าวกลายเป็นฝุ่นแล้วเหรอเนี่ย
อ้าวเป็นฝุ่นตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ใช่ กลายไปแล้วเฮ้ยบ้านนี้ก็น่าสนใจดีนะเนี่ยไปเฮ้ยเข้าไปเร็ว
เฮ้ย
โอ
เข้าไปเข้าไป
้
อะจือ
อยู่ได้หลายคน
โอ้ ได้หลายคนด้วยทุกคนบ้านนี้มาดูซิว่าบ้านหลังคาแดงนี้จะพาเรารอดชีวิตหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้ยพื้นหายไปแล้วบ้านเรา
ว้าย เอ้ยเอ้
เฮ้ย
เฮ
ย้
เฮ้ยแต่ยังนั่งอยู่นะตอนนี้โอ้โหเดี๋ยว
ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
เก้าอี้เราเอ้ย
ทำไปทั้งบ้านเลย
บินไปไหนวะเนี่ยเอา
โอ้ย
แล้วตกแบบนี้แสดงว่าไม่ผ่านแล้วนี่
เป็นฝุ่นแล้วพวกเรา
โอ้ อะไรกันเนี่ยคนอุตส่าห์ปลอดภัยแท้ๆ
บ้านมาสไลด์ออกอ่ะโหบ้านนี้ไม่ได้คุณภาพเลยวันนี้
เออ เออไร้คุณภาพ
เฮ้ยแล้วเอาไงดีอ่ะเจ้ากบเจ้าเลียน
หาบ้านใหม่ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจอบ้านที่ถูกใจ
เฮ้ยฉันอยากได้บ้านหลังนี้
ไหนมาดูซิโอ้โหบ้านรถเหรอนี่เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนรถไฟเลยว่ะ
โอ้ย เออ
ใช่มันคือบ้านรถไฟยังไงเล่า
โอเคงั้นเอาเลยดีกว่านะไปเหยียบไปเลยไปเข้าไป ยิบ
เข้าไปเร็ว
นั่งได้กี่คนเป็นโซฟานะเร็วรีบนั่งรีบนั่ง
เออสองคน
อาๆอ้าว
เอเลี่ยนนั่งด้านล่างด้านล่าง
เฮ้ย
โอเค
<chuckles>
นั่งตรงนี้ก็ได้
เรามาดูซิว่าจะรอดไหมครั้งนี้มีล้อนะก่อนหน้านี้ไม่มีล้อเฮ้ย
อ้าว
เอออาๆๆ
เดี๋ยวโอ้ยล้อกระจุย เฮ้ย
โอ้ย
ล้อไม่เห็นมีประโยชน์เลย <chuckles>
โอ้ยล้อไม่น่าใช้ได้แล้วมั้งนี่
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ว้าย
เฮ้ยแต่ยังรอดอยู่นะไอเอเลี่ยนหายปะนี่
ฉันน่าจะถึงฝั่งก่อนพวกนายแหละ
เฮ้ย ถึงฝั่งนี่คือฝั่งเส้นชัยหรือฝั่งบ้านแล้วนี่
ฝั่งบ้านของเราเนี่ยแหละ
ว้าย
เฮ้ย
ตอนนี้ช่างกับฉลามรอดอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยพวกฉันจะผ่านไปด่านต่อไปแล้วเว้ย
เออนี่ไงไอ้โหมาถึงไกลมาก
เฮ้ ย
ไอ้
โอ้โห
โอ้ย
อ๋อ
ด่านนี้รู้สึกมันจะไม่ตายเลยนะเนี่ย
เออเอา
อ้าว
เราลงได้เลยแหละ
เฮ้ย
เออ ลงเดินแบบนี้อย่าบอกนะว่านี่คือเส้นชัยเหรอนี่
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงมีอวอร์ดขึ้นมาด้านขวานี่
โอ้โห
แล้วเราก็สามารถเก็บนี่ได้ไหมนี่คืออะไรนี่ อ๋อโดดสูงนะอันนี้โอเคแล้วอันนี้วิ่งเร็ว สรุปคือผมกับฉลามรอดทุกคนครับแต่เอเลี่ยนไม่รอด
อ้าว
แง่
เฮ้ย
นี่ทุกคนครับตรงนี้ครับพอเราชนะหนึ่งรอบใช่ไหมเราก็จะสามารถมาเลือกบ้านตรงที่เขียนตรงนี้ได้นะ1 win นะสำหรับคนที่ชนะหนึ่งรอบนั่นเองนะ
โอ้โห
อ๋อ
เราจะลองมาเรียกบ้านนี้ดูนะดูซิโอเคบ้านนี้
โอ้โห
อ้าว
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 แล้วบ้านมันหายไปไหนวะนี่
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยงั้นฉันขอลองเรียกดูนะเว้ย
อันนี้เลยอันนี้เลย
เออ
ไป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 เข้ามา
เฮ้ย
โอเค
โอ้โห
มาดูซิว่าบ้านนี้จะรอดไหมเอเลี่ยนบอกว่ารอบนี้นายจะรอดนะ
ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่ะ
อ้าว
อ้าว
ใช่ <laughs>
อ่ะ
เดี๋
<laughs>
ยว
อะไรกันนี่
คือยังไม่ทันได้ลุ้นระทึกอะไรเลยไง
กระพริบตาทีเดียวก็เหลือฉันอยู่คนเดียวแล้วงั้นเหรอเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวครั้งนี้มาลองบ้านนี้ก็ได้นะยังไม่เคยเอาเลยหลังคาสีแดงนะโอเคเอาเลยโอ้ใหญ่มาก
โอ้โห
โอ้ยบ้านใหญ่
ว้าวโอ้โหที่นั่งเยอะแยะนี่นั่งนี่เลยโซฟานี่
สุดยอด
<laughs> เอเลี่ยนนั่งแบบ
<chuckles>
ไม่ฉันไปห้องครัวดีกว่า
ไว้แยกย้ายกันอยู่ได้
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาชั้นสองดีกว่า
ฉันว่าคงไม่ได้ไปแล้วล่ะเจ้ากบ
เฮ้ย
<laughs> อ้าว
อะไรทุกคนครับดูสิตอนนี้มันติดแบบนี้นะครับผม เอาแล้วจะไปยังไงดีนี่
ฉันออกจากบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปด้วยเดี๋ยวเราสปาใหม่ก็ได้ทุกคนครับ อ๋อนี่คือชั้น2นะชั้น2นี่ต้องใช้กี่วินนี่ใช้12วินโอ้โหเยอะมากใช้18วินตรงนี้ โอ้ยเยอะจริง เราเล่นชั้น1ไปก่อนเอ้ยแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
พอเราออกมาคือบ้านไปได้แล้วเว้ยดูสิ
<laughs>
แสดงว่ามันหนักตัวฉลามแน่เลยแม่
ไม่ใช่นะเว้ยพวกเรารวมกันและน้ำหนักเกินต่างหาก
เตรียมตัวนะนี่
โอเคไป
จือ
ปิ๊บเข้าชั้น2ดีกว่านะชั้น 2ไปชั้น2ดีกว่าชั้น2ตรงนี้จะมีเตียงด้วยนอนเตียงได้ไหมวะไม่ได้
เวฟ
เฮ้ยมันไหลแล้วเจ้ากบ
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนดีอ๋อนี่ไงชั้นบน้ไอ้
เฮ ย
เฮ้ย
อ้าว
<laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยรอฉันด้วย
เอ้ย
เฮ้ยขอขึ้นบ้านหน่อย
เอ้ยพวกนาย
โอ้โห
ฉันไปคนเดียวเหรอนี่
เอ้ยโชคดีนะเอเลี่ยน
อ่า
โอ้ยโด นี่สไลด์ไปทั้งตัว เออแผลถลอกแน่นอนนี่
โอ้โห
เออ
<laughs> ตอนนี้บ้านไม่เหลือสร้างแล้วมา
อ่าตกข้าง
เฮ้ยฉันว่าเราไปเอาบ้านไม้ฝั่งตรงข้ามดีกว่า
ไหนบ้านไม้ตรงไหนอ๋อนี่ไงบ้านไม้ขนาดบ้านปูนยังแหลกสลายเลยนะ
เออ
บ้านไม้จะเหลือไหมนี่
เฮ้ย ไม้มันยืดหยุ่นยังไงเล่า
อ๋อโอเคลองดูไปเข้ามาเฮ้ยเดี๋
เฮ้ยเลย
เฮ้ย
ยวโอเคนั่งรีบนั่งไปเลยรีบชนะสักรอบหนึ่งก็ได้จะได้เอาบ้าน2วินนะ โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย โอ้ยืดหยุ่นมากเลยนี่
แยกออกจากกันในทีเดียวเลย
บ้านมันไม่ได้คุณภาพเลยว่ะทุกคนดูสิ แต่มาไกลอยู่นะแต่ก็ตายงั้นเราไปบ้าน1วินดีกว่าไหมเราเอาหลังนี้แล้วกันหลังนี้คือยังไม่ได้ไปใช่ไหมตอนนั้น
อืม
ใช
ใช่่
นี่เอาเลยหลังนี้ ไป
โอ้โห น่าอยู่สุดๆเลย
ขึ้น โคตรโมเสเดิร์นนะบ้านเนี่ยโหเอเลี่ยนขึ้นชั้นบนอีกแล้วโหเล่นคอมด้วยหวังว่าบ้านนี้จะพาเรารอดนะไปเตรียมตัวลงคงจะไม่พังเลยเหมือนบ้านไม้เมื่อกี้หรอก
เออ
โอ้โห
โอ้โหเอ้ยแต่ยังอยู่อยู่นะ
เอ้ยก็ยังดีนะดูดิ
ยังอยู่อยู่นะเนี่ย
เอ
ก็ใช้ได้อยู่
อใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไกลอยู่ตอนนี้ยังมีสภาพอยู่
นี่ เออยังสภาพดีอยู่แต่ลงข้างทางแน่นอนฉันว่า
เฮ้ ย
ไม่
เออ
ฉันว่านะเราลองเติมดูไหมนี่รถโรงเรียนนี่
นายจะเอาจริงเหรอเจ้ากบ
มันน่าสนใจมากเลยนะดูสิราคาก็แค่50โลสบายเอง
นั่นเอง
โอ้โหยังถูกอยู่นะเนี่ย
ใช่เอาเติมอะไรก็ได้รถโรงเรียนนะ
แช่
ก็มีรถตรงนี้พวกนายเดินมานี่เร็วรถไปแล้วพวกนายมาช้าเกินไปตอนนี้สามารถ
อ้าว
spawn รถได้แล้วนะโอเค spawn เลยไปแล้วทุกคนมา
อะ
เฮ้ย
อืม
จืบ
ขึ้นเร็ว
เป็นรถโรงเรียน
เฮ้ยจะขอเป็นคนขับนะเว้ย
นี่ โอ้โหชีวิตไม่น่ารอดแล้วฉลามคนขับ
อ่า เออ
<chuckles>
นั่นเองฝากชีวิตได้ไหมนี่
เชื่อใจฉันเถอะฉันจะพาพวกนายไปถึงฝั่งฝันเอง
นี
อ่าแล้วทำไมถอยหลังล่ะฉลาม
่มา ขับแบบถอยหลังด้วยตอนนี้โอ้โหย
โอ้ยแอ
เฮ้ยสภาพดีนะ
น
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ยไม่ดีแล้ว
โอ้โหหลังคาหายไปแล้วหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยขับดีๆนะครับโซเฟอร์
โอ้ย
<chuckles> นี่ยังหวังให้โชเฟอร์ขับอีกเหรอเนี่ยเจ้ากบ
เฮ้ยทำไมคุณขับแบบนี้
เออทำไมนายขับอย่างงี้
โอ้โห รถเหลือครึ่งคันแล้วเนี่ยเหลือแต่โครง
เฮ้ยแต่มาไกลนะ
เอ้ยเอ้ยเอาว่ะเออมาไกลนะมาไกลนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะผ่าน
เฮ้ยมีลุ้นนะนี่มีลุ้นนะนี่
2วิน
เอ้
เฮ้ย
เปล่า2วินเปล่า
ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ยเฮ้ยอย่าหลุดกรอบนะ
แต่ก็
เอ้ย
อย่า
แต่ก็
ไม่
หลุด
<laughs>
อะไรกันนี่โอ้โหเมื่อกี้จะผ่านอยู่แล้วเซียวและเจ้าโซนิกนี่มันคืออะไรเนี่ยทุกคนครับลองดูซิลองเติมดูก็ได้เนื่องจากของมันก็ไม่แพงมากทุกคนครับลองเติมก็ได้นะ นี่50 โลสบายทุกคนครับตอนนี้สามารถเรียกโซนิกได้แล้วนะโอเคมาเรียกเลยเฮ้ยต้องปีนนะ
โอ๊ย
โอ้ ย
โอ้ยโซนิกโอ้ยนั่งตรงหัวเข่า
โอ้โฮ
<chuckles>
โอ้ย
มาแบบนี้เลย
ดูแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ
โอ้ดูแข็งแกร่งแต่ไม่น่ารอดนะเนี่ยเจ้ากบ
เออฉันว่าไม่น่ารอด
เอ้ยไม่แน่นะไม่แน่นะด้วยความกล้ามันจะแบบแข็งแรงก็ได้
แค่คว่ำฉันก็เสียวแล้วเนี่ย
เฮ้ยหัวหายไป
เอ้ ย
หัวหายไปแล้ว
แล้ว โอ้ย
อ้อ
<chuckles> โซนิกแยกส่วน
อ้อ เออ
โอ้ยยังอยู่นะยังอยู่
เฮ้ยฉันก็ยังอยู่เหมือนกัน
ยังอยู่เหมือนกัน
โอ้ย
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่
เฮ้ย
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ยเหมือนฉันจะรอด
เฮ้
ไอ้จริงไง
ย
เออ
ไอ้รอดได้ไงวะ
ฉันมากับเสาอันหนึ่ง
เฮ้ย
<laughs>
อ้าวฉันรอดจริงๆด้วย
เฮ้
เฮ้ย
ย
เอาว่ะ
นี่สินะคนดีผีขึม
เบ้ง
เฮ้ย
นายไม่ใช่คน
ง่าย
เอาล่ะทุกคนครับอันนี้น่าสนใจมากเลยนะมาดูเป็นรถไฟที่มีความแข็งแรงมากๆเลย
เฮ้
เฮ้ย
ยดูจากรูปทรงที่เป็นทรงกลมๆนี่ฉันว่ามันจะหมุนได้ดีเลยนะเนี่ย
เอ้ยกลมเหมือนหัวเอเลี่ยนเลย
เฮ้
ว้าย
ย
เอาล่ะทุกคนครับจะมาซื้ออันนี้เลยทุกคนครับเติมเลย กดไปเลยจิ๊บสปามาเลยไหมเอ้ยโอ้
โอ
โอ้โห้
โอ้โฮ
ยยาวมาก
เฮ้ยวิ่งทะลุประตูได้เลย
โอ้ยยาวสุดๆนี่นางนี่ไม่คิดมันจะยาวขนาดนี้เนี่ย
โอ้โฮ
โอ้โหมีเสียงด้วย
โอ้ย
ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย
เฮ้ย
นั่น
เฮ้
โอ้ย
ไง
ย
โอ้ยสองส่วน
อ้าย
โอ้ย
เฮ้
ดูสิ
ย
นี่
โอ๊ย
โอ้โห
โอ้ยไกลอยู่นะ
เฮ้ย เออ
โอ้
สุดยอด
โอ้ย
โอ้ยดูดิตอนนี้ถึงแม้สภาพไม่ค่อยดีแต่ว่าก็
ไปเลย
จะหลุดเดี๋ยวปะเนี่ย
ไม่
เฮ้ยฉันโดดลงแล้วเจ้ากบ
โอ้ย
เออ
เอาล่ะทุกคนครับเบื่อที่จะเล่นเกมนี้แล้วนะเอาเป็นว่าของนี่เป็นชิ้นสุดท้ายที่เราจะเล่นแล้วกันนะ
ได้เลย
ได้เลย
โอ้เล่นตั้งนานเล่นไม่ผ่านสักทีว่ะทุกคนท้อมาขนาดของเติมยังไม่ผ่านเลยนี่
ใช้ดวงล้วนๆเลยนะเนี่ยเกมเนี่ย
ใช่ มาสปาวันนี้เลยเป็นส้วมนะทุกคนครับนี่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โฮนั่งอย่างงี้เลย
อันนี้คือเป็นส้วมแล้วก็มีโอ้พวกเราเปรียบเสมือนเป็นขี้เลย
<chuckles> เฮ้ยส้วมจะแตกแล้วเจ้ากบ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ๊ย
ดูซิว่าจะรอดไหมกับชักโครกอันนี้
โอ้โห เฮ้ยรู้สึกปลอดภัยมากเลยนะเนี่ย
เอ้ยมันดูสมดุลนะนะ
เออ
นั่นสิ
เฮ้ยเอาว่ะไม่แน่เราอาจจะรอดก็ได้นะ
เอ้ โอ้ยเอามา
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้
เอ้ย
ย
ไม่แหละ รูปเดิม
ไม่น่าจะรอดแล้วสภาพนี้
โอ้โห เนี่ยพวกเราตายเพราะหลุดออกจากเลนตลอดเลยนะเนี่ย
เออครั้งสุดท้ายเดี๋ยวเราลองมาแข่งกันไหมล่ะเอาคนละบ้านเลย
ได้เลย
เอาดิ
เออไป
จะไปเลือกบ้านโซนหนึ่งกันละกัน
ฉันจะขอเลิกบ้านที่ฉันเติมมาแล้วกันนะมาจะเอานี่เลยบ้านโซนิกมาดูซิว่าใครจะรอดใครจะแพ้ถ้าเกิดว่ารอดส่งเสียงยี่ถ้าเกิดว่าแพ้ส่งเสียงเฮ้
เออ บ้านฉันที่บ้านโถส้วมเลยนะเนี่ย
ของฉันบ้านคนจน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหเสียง
โซนิกแตกหัก
เหมือนเห็นชะตากรรม
<laughs>
แค่สไลด์ก็มองเห็นอนาคตเลยใช่ไหม
เฮ้ยของฉันรู้สึกปลอดภัยมากเอออ้าว
โซนิกเหลือครึ่งท่อนตอนนี้ไอ้ โอ้ยฟังจากเสียง งั้นไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ไปแล
บายบาย
้ว
ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเรียกบ้านเออเอ้ยฉันไปหลังนี้ละกัน
ไปด้วยไปด้วย
เอาไปหลังนี้
มาดูรอบนี้จะรอดไหมรอบปิดคลิปแล้ว
<chuckles> บ้านฉันปลดออกแล้วเนี่ย
โอ้โหย
โอ้ยหวงเหวงมาเอเลี่ยน
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเปียวออกเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้ยไม่หล่อเท่เลยว่ะ